สวัสดีค่ะ คลิปนี้ เป็นคลิปที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ เราตามทนายตั้มและลุงพลมานะคะ ตอนนี้ทนายตั้มเดินนำหน้าไปก่อนแล้ว ลุงพลกำลังเดิน เพื่อที่จะมาแถลงการกับสื่อช่องหลักและ สื่อช่อง YouTube
เนี่ยเราบอกเด้อ
เชิญรับชมนะคะ
เอายัง เอาแล้วเนาะ ทนายตั้มคะเบื้องต้นพอเฉลยได้หรือยังคะว่าพาลุงพลมาที่ศาลเนี่ยมาร้องเรื่องอะไรคะ
ครับก็มายื่นเอกสารนะครับเพื่อที่จะขอศาลนะครับ ถ้าเกิดว่าตำรวจเนี่ยมาขอออกหมายจับเนี่ยขอให้มีการไต่สวนก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะฟังจากทางตำรวจอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ เราขอความเป็นธรรมจากศาลเนี่ยแหละว่า ถ้าเกิดว่ามีการมาดำเนินการขออนุมัติหมายจับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้มีการไต่สวนแล้วเราจะนำพยานหลักฐานเนี่ยมาเสนอต่อศาลด้วย เพราะว่าการที่คนถูกหมายจับนะครับ สังคมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคิดไปแล้วแหละว่าคนนี้ได้กระทำความผิดนะครับ เราถึงต้องขอความเมตตาตรงนี้จากศาลนะครับ ให้มีดุลพินิจเนี่ยนะครับ ให้ดูว่าเรามีมูลเหตุจูงใจอะไรไหมแล้วก็มีพยานหลักฐานอะไรไหมที่พอที่จะมีมูลว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวของลุงพลนะครับ
อะไรทำ
ขอความคุ้มครองจากศาลในเอกสารระบุไหมคะว่าลุงพลเนี่ยอยู่ในฐานะอะไร
เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ จากการที่ทาง ตำรวจเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยพุ่งเป้ามาตลอด แล้วก็ได้มีการพูดว่าจะออกหมายจับมาตลอดนะครับ
วันนี้ทนายตั้มเองเนี่ยมากับลุงพลก็คือสรุปแล้วรับทำคดีแล้วใช่ไหมคะมาในฐานะทนายเลยไหม
คืออันนี้เนี่ยเราสามารถทำให้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ลุงพลเนี่ยก็ยังไม่ได้มีคดีอะไร เงื่อนไขยังอยู่เหมือนเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
แสดงว่ารับหรือไม่รับคะพี่เบื้องต้น
อย่างที่บอกครับว่าต้องครบเงื่อนไขก่อนนะครับ3อย่างอาจารย์มาไว้เลยนะจะได้ไม่ต้องถามซ้ำๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยคุยกับลุงพลอันนี้ผ่านแล้ว
ค่ะ
นะครับ อย่างที่2เนี่ยต้องไปดูที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่ได้ขึ้นไป อย่างที่3เนี่ยก็คือคุยกับพยานต่างๆนะครับ ตอนนี้เราผ่านไป1อย่างแล้วนะครับ
แสดงว่าวันนี้ก็คือเหมือนการช่วยเหลือลุงพลไปก่อน
ใช่แล้วครับ
อะไรทำให้กังวลว่าหมายจับที่จะโดนเนี่ยจะต้องเป็นลุงพลนะคะ
พี่ๆนักข่าวทุกคนก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือใครนะครับ แล้วตำรวจมุ่งเป้ามาทางไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถึงแม้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะไม่ใช่ลุงพล เรายื่นไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ
ไม่กังวลเหรอคะว่าการที่ยื่นเนี่ยมันเป็นเหมือนถ้าพูดบ้านๆมันเป็นเหมือนการร้อนตัวหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ใช่อะครับ ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการร้อนตัวเขาเรียกว่าเป็นการเตรียมการดีกว่านะครับ มันเป็นสิทธิ์ที่เราจะทำได้นะครับ
แล้วอะไรทำให้หลักเหตุผลหรือหลักฐานหรือข้อมูลอะไรที่จะทำให้ศาลเนี่ยรับในการให้ข้อมูลตรงนี้คะ
คือศาลโดยปกติท่านรับอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าท่านจะมีดุลพินิจให้ไต่สวนหรือเปล่า อันนี้เป็นดุลพินิจของศาลท่านนะครับ วันนี้ก็ทำหนังสือถึงท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะครับ
คำร้องนี้เนี่ยค่ะจะส่งผลให้ถ้าตำรวจเนี่ยมีการมาดำเนินการขอต่างๆอะไรเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะอยากให้ทนายอธิบายตรงนี้นิดนึง
คือปกติแล้วนะครับตำรวจเนี่ยถ้าเกิดว่ามาขอออกหมายจับใครเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคำให้การหรือว่าหลักฐานบางส่วนมาให้ศาลนะครับ เพียงฝ่ายเดียวนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มีการ ยื่นพยานหลักฐานต่อศาลเลยสินะครับ เราถึงมายื่นขอศาลในวันนี้นะครับ
ที่การเอาหนังสือหมายถึงว่ามันจะทำให้กระบวนการการออกหมายจับเนี่ยหรือว่ากระบวนการอะไรก็ตามมันจะชะลอไปไหมฮะหรือว่าต้องพิจารณาใหม่
อยู่ที่ดุลพินิจของศาลเลยครับผมยื่นไปวันนี้เนี่ยศาลอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดศาลเห็นด้วยเนี่ยถ้าเกิดให้ความเป็นธรรมกับทางลุงพลนะครับศาลท่านก็จะให้มีการไต่สวนก่อน
ทำไมในหลาย ๆ คดีเนี่ย บางครั้งเนี่ยผู้ก่อเหตุผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยหรือผู้ที่ถูกออกหมายจับไม่มีเขายื่นแบบนี้เขาก็รอไปตามขั้นตอนแล้วไปสู้กันในศาลทำไมทนายถึงเลือกวิธีนี้
จริงๆแล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่คดีแรกที่ทำนะครับมันก็เคยมีคนอื่นที่เคยทำแบบนี้มาแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ แต่
เป็นเพราะว่ารู้ว่าช่วงเวลาใกล้ๆเนี่ยก็คือวันที่5 6 7 8มันจะมีการรวบรวมสำนวนแล้วก็ส่งเพื่อขออนุมัติหมายจับนะฮะ
พูดจริงๆเลยนะผมไม่รู้เลยว่าตำรวจเนี่ยดำเนินการไปถึงไหนและจะออกหมายจับเมื่อไหร่นะครับที่รู้เนี่ยก็เห็นบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีมาโพสต์ในเฟซเท่านั้นเองนะครับซึ่งผมไม่ได้เอามาถือว่าจะต้องเป็นวันนี้ตามนั้นเลยนะครับคืออันนี้เรายื่นไว้เลยอะนะครับจะมาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ท้ายสุดก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาล
ค่ะ ลุงพลวันนี้อยากพูดอะไรไหมคะ
ก็ทนายพูดหมดแล้วครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ลุงพลปิดวาจาก่อนนะครับมีอะไรก็ถามทนายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่าอีกทีนึงเอางี้นัดพี่ๆนักข่าวกับพี่ๆยูทูบเบอร์เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยทำตามสัญญานะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปที่จุดเกิดเหตุกัน
อืม
เราเอาเช้าๆหน่อยจะได้ไม่ร้อนนะเอาสัก9
ค่ะ
โมงเช้า
ค่ะ
นะครับ
6 โมง 6 โมงไหวไหมครับ
ค่ะ
ได้เบิร์ดเนี่ย
แสดงว่าเงื่อนไข3ข้อพรุ่งนี้จะบรรลุข้อที่2
ก็เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูจุดเกิดเหตุก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตกับทางคุณลุงนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยว
อืม
หลังจากที่ให้สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวขอไปทำภารกิจส่วนตัวกันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับคดี
เป็นความลับอะคะเป็นความลับอีกแล้ว
เป็นความลับครับขอให้พี่ๆนักข่าวกับพี่ยูทูบเบอร์เนี่ยไปรอที่หมู่บ้านเลยนะครับอย่าตามไปแล้วถ้ายิ่งตามไปเดี๋ยวผมยิ่งช้าไหมครับเพราะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมจะไปเจอกับทุกๆคนที่หมู่บ้านอีก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถามคำถามลุงพลคำถามเดียวณเวลานี้เวลาล่วงเลยมาแล้ว
ครับ
ลุงพลยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองไหมคะ
ก็ยังยืนยันมาโดยตลอดครับ
ยืนยันว่า
ก็เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับก็เราก็สู้ไปตาม หลักฐานต่างๆครับ
เดี๋ยวนะคำถามเดียว
พี่ตั้มข้อหนึ่งที่ว่ามาแล้วยังไม่ได้คุยกับพยานตรงนี้จะมีโอกาสได้คุยกับพยานของลุงพลทั้งหมดไหม
อันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะเดี๋ยวพี่เปิดเผยอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะไปเจออะไรยังไง
ครับ
พี่ตั้มอีกนิดนึง
นะครับ
รู้สึกยังไงที่บอกว่าพอพี่ตั้มลงมาเนี่ยมันมีเรื่องของการละอะไรนะมีความอะไรอย่างเงี้ยบุคคล
บุคคลปั่นป่วน
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับผมว่าทำคดีดังนะครับมันก็ต้องมีคนที่อยากจะมามีส่วนร่วมนะแต่เอาว่าผมไม่สนใจนะครับผมทำหน้าที่ของผม
ปั่นป่วนอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันจนถึงขั้นทำให้เราต้องเลื่อนขึ้นเขาวันนี้กับพฤติกรรมของคนที่เข้ามาปั่นป่วนอย่างนั้นนะคะ
ก็มันจะทำให้เกิดความยากลำบากในการทำงานนะครับเดี๋ยวเอาให้มันถูกต้องทุกอย่างดีกว่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันนะ
อืม อืม อ่าฮะ
ยูทูบเบอร์กับพี่ๆนักข่าววันนี้อย่าเพิ่งตามผมนะครับ
เราเรียกว่าอะไรคะเปิดใจช่วงค่ำอย่างเงี้ยค่ะ
ได้
ไม่ได้เปิดใจครับ แต่เดี๋ยวมีเราได้เจอกันแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวบอกทีเพราะเดี๋ยวบอกไปก่อนเดี๋ยวไปยุ่งกับเขาก่อนนะ
โอเคโอเคได้ได้ได้ค่ะโอเคค่ะ
หรือว่าจะเปิดพยานปากสำคัญหรือเปล่าคะที่ปิดไว้
ไม่มีแล้วครับไม่มีเปิดพยานสำคัญต่อหน้าสื่อแน่นอนครับ
อ่า
นะครับ
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวมีอะไรให้เราทำไง โอเคนะแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันถ้าว่าวันนี้ใครไม่ว่างนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมกลับไปที่หมู่บ้านแน่นอน
โอเค อ่า โอเค
นะครับโอเคครับสวัสดีคุณครับครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอส่วนตัวเนาะ
โอเคก็ขอความเป็นส่วนตัว
เดี๋ยวยูทูบเบอร์เจอที่หมู่บ้านเลยนะครับยูทูบเบอร์นะครับ
พี่ตั้มแล้วอย่างเงี้ยข้อที่3เนี่ยเรา
มันอันนี้มันต้องขอแบบลับๆนิดนึง
โอเค ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะของทนายตั้มนะคะรวมไปถึงลุงพลนะคะที่มีการออกมาบอกว่าเป็นวิกของน้องชมพู่นะคะซึ่งทางผู้สื่อข่าวเองเนี่ยก็ได้มีการสอบถามนะคะว่าการมายื่นครั้งนี้ลักษณะเหมือนว่าเป็นการร้อนตัวหรือเป็นการทำรัดขั้นตอนไปหรือไม่ซึ่งทนายตั้มก็บอกว่ามันก็เป็นไปตามปกตินะคะที่จะสามารถทำได้หากคิดว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับ ความเป็นธรรมนะคะจากกรณีของการใช้ กฎหมายของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ตาม คุณตามกับโจ้มีข้าวมาด้วยนะ มีข้าวมาฝากด้วยนะ
พี่มาพี่ถึงมาก่อนไง
อยู่นู่นอยู่ใต้ต้นไม้ อยู่ใต้ต้นไม้เด้อ
ยืนยันว่าการเดินทางมายื่นขอความเป็นธรรมที่จะ